ดีไซน์ข้าวหอม วันนี้แม่มีกิจกรรมให้เล่นค่ะ <laughs> นั่นก็คือ ให้ซื้อของตามสีที่ได้ <laughs> ให้กินตามสีที่ได้อะนี่ในนี้มีสีอยู่ อ่ะใครจะจับก่อน มีงบให้คนละ50 บาท อ่ะยิงชุบ ใครชนะ อ่ะจับก่อนเลย ในนี้มีสีเยอะมาก มาดูกันว่าดีไซน์จะได้สีอะไรนะ อ่ะ จับเลย โอ้โหอธิษฐานเลยเหรอ ห้ามดูล้วง ล้วงเลย <laughs> ล้วงเลย
เอาสีอะไรก็ไม่ได้
กินตามสีที่ได้นะ
ต้องเลือกสีชมพู
จับขึ้นมาเลย เลือกสักอันเถอะ ถ้ามันมีสองสีในแท่งเดียวแม่จะให้เลือกเอาสีใดสีหนึ่งก็ได้ ห้ามดูดิ เดี๋ยวแม่จะจับให้แล้วนะถ้างั้นอะได้ยัง เอาเลือก สีอะไร สีม่วงกับสีชมพูเลือกมาหนึ่งสี ใช่ไหม สีชมพู อ่ะโอเค โอ้โห กว่าดีไซน์จะเลือกได้ ต่อไปตาข้าวหอม แดงสีฟ้า โอเค ดีไซน์สีชมพูข้าวหอมสีฟ้า อ่ะไป อ๋อ ของดีไซน์สีแดงเหรอคะ โอเค เมื่อกี้แม่เห็นเป็นสีชมพูอะสรุปดีไซน์สีแดงข้าวหอมสีฟ้า เอางบไปคนละ50 บาท ซื้อตามสีที่ตัวเองได้นะปะเดี๋ยวมาดูกันว่าสองคนนี้จะซื้ออะไรบ้างนะคะทุกคนไป้ายนี่ตอนนี้เราเข้ามาในเซเว่นแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ดีไซน์กับข้าวหอมก็หาสีของตัวเองกันใหญ่เลยนะคะ สีแดงมีเยอะแยะเลย สีฟ้าก็มีเยอะแยะเอา หาอะไรที่มันกินอิ่มๆบ้างสิ อ่ะหากันเองเลยนะนี่ คนหนึ่งสีแดงคนหนึ่งสีฟ้านะทุกคนนี่ดีไซน์นี่ก็แดงนะดีไซน์คุกกี้ คุกกี้ นี่ นี่ไง นี่ไง <laughs> ได้อยู่น้ำเงินนะน้ำเงินก็ถือว่าได้อะโทนเดียวกัน ใช่น้ำเงินฟ้าโทนเดียวกันอะ
สีแดง
นี่ไงสีแดงไง
อัน
แดงเยอะแยะเลย
นี้ได้ไหม
อันนี้มันดำ
อันนี้มันก็ดำ
<laughs> กระป๋องมันแดงไง ก็กระป๋องมันสีแดงไง อันนี้มันสีดำเห็นไหม เออ เราไม่สนใจว่าข้างในสีอะไรไง เราเอาแบบที่เรามองเห็นตอนเนี้ยมันคือแดงอย่างเงี้ย นี่ไงสีฟ้า เนี่ยอุ้ยอันนั้นไม่ได้นะนั่นมีเหลืองเยอะ นี่ไงสีฟ้า <laughs> อันนั้นมีเหลืองเยอะ อันนั้นมีเหลืองเยอะ
อร่อยไหม
<laughs> ได้ยัง
เฮ้ยอันนี้ลูกได้ไหม
อะไรไม่ได้มันคืออะไร เออไม่ใช่อร่อย
เนี่ยสีฟ้า
ไหนดูดิ
หนูจะเอาไว้บอร์ด
โอ้ตั้ง30 บาท ขนมอะไรก็ไม่รู้ช็อกโกแลต
บ้าจะไปทิ้งอะไร
ตัวเองจะของเล่นไงตัวเองไม่ได้จะเอาขนมไง นี่ไงสีแดงเยอะแยะเนี่ยเนี่ย
แต่
เนี่ย
ทิ้งในนี้
เนี่ยเอออันนั้นของข้าวหอมได้สีน้ำเงินได้ ก็ฟ้ากับน้ำเงินได้อะ
อย่ามาหัว
นี่ก็ได้ฟ้าขาว นี่ฟ้าเนี่ยเยอะแยะเนี่ยเนี่ยสีแดงเนี่ย แดงเนี่ย แดงเนี่ย <laughs> แดงเนี่ย
อยากจะอันนี้
ตัวเองสีแดงตัวเองสีแดงไปป๊อกกี้ก็ได้ทาโร่นู่น เร็วเอาได้ <laughs> นี่ดีไซน์กับข้าวหอมมาแล้วนะคะทุกคนเรามาดูกันว่าเขาได้อะไรนะดูทีละคนนะดูของดีไซน์ก่อนดีไซน์ก่อน ดีไซน์สีแดงได้อะไรมาบ้างคะ
ได้ดำ
น้ำแข็งน้ำโค้ก
เบลลี่
เยลลี่มีกี่อย่างของหนูอ่ะ
3
3 อย่างอ่ะต่อไปข้าวหอมสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนน้ำแข็งนี่เราได้เหรอวะลุงแม่ก็งง <laughs> โอเคไม่เป็นไรเพราะว่าแม่เบอร์เองดีไซน์ถามแม่แล้วใช่ไหมเออโอเคอะน้ำมีน้ำแข็งแล้วก็มีอะไรคะ เยลลี่เหมือนกันเนาะนี่เฮ้ยรสใหม่เหรอ ดีไซน์รสใหม่กลิ่นนมเปรี้ยว เมื่อกี้น้ำอะไรคะข้าวหอมขอดูใหม่แวบๆดิข้าวหอมซื้อแต่ของใหม่ๆอ่ะเนาะดีไซน์เนาะ ของที่เราไม่เคยกินอ่ะ
มันเป็นสีฟ้าไง
เออสีฟ้ารู้ว่าได้แต่แบบเราไม่เคยกินไงกามิกาเซ่นะทุกคนนี่มันเป็นฟ้าด้านบนนะข้างล่างเป็นเหลืองก็ถือว่าได้เพราะว่าถือว่ามีสีฟ้าเยอะกว่าอ่ะปะ โอเคขึ้นรถปะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะอร่อยถูกใจหรือเปล่านะคะทุกคนไป อันนี้นะคะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบ้านครูแล้วนะคะไหนคะดีไซน์ขอดูหน่อยเมื่อกี้เห็นแวบๆน้ำข้าวหอมนี่ไงอะเทใส่แก้วมาแล้วเนาะเป็นข้างในมันเป็นสีฟ้านะทุกคนน้ำกามิกาเซ่ข้าวหอมชิมหรือยังคะ อร่อยไหมคะ อ๋อมันก็คือน้ำคล้ายๆน้ำขวดสีฟ้าๆนั่นแหละใช่ไหมเข้ามาทำเป็นกระป๋อง
เออเลย
ถือไม่หมดกันเลยทีเดียว <laughs> อยากเห็นอะไรนะเยลลี่เมื่อกี้มาเดี๋ยวแม่กุ้งช่วยถือ อ่ะใส่ก่อนเติมก่อน
ฉันเย็นฉันเย็น
<laughs> มาแม่ถือให้ เอาวางนี่ก่อนอะ
ที่เหลือ
เยลลี่อยู่ไหนแล้วแกะให้ดูอันนึงเยลลี่อะ
แกกินก่อนสิ เยลลี่อยู่ใน
เยลลี่อยู่ไหนแล้วคะ เพราะว่ามันเป็นรสใหม่อ่ะอยากเห็นข้างในมันเป็นสีอะไรมันจะเป็นสีฟ้าหรือสีขาวหนูว่าจะเป็นสีอะไรดีไซน์
สีขาว
สีขาว
สีครีมครีม
อ่ะให้ข้าวหอมแกะให้ดู ช่วยเพื่อนหาสิ
อยู่ในกระเป๋า
<laughs> อยู่ในกระเป๋าของเยอะมากนะทุกคน โอเคอ่ะ ข้าวหอมต้องแบกไปหมดไง เพราะว่าข้าวหอมไม่ได้กลับกับเราอะให้ดีไซน์แกะให้ มันเป็นรสนมเปรี้ยวนะคะ ทุกคน ส่วนของดีไซน์สีแดงอะเคยเห็นบ่อยแล้วไง เป็นรสลิ้นจี่เนาะดีไซน์เนาะ นี่ไหนแกะดิแกะดิ แกะได้ไหม เฮ้ย ไม่ใช่สีขาว
สีเหลือง
สีเหลือง
ลองชิม
อ่ะข้าวหอมชิมค่ะ <laughs> ข้าวหอมเป็นคนซื้อมา นมเปรี้ยวตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นสีขาวเนาะดีไซน์เนาะ
ออกยา
อ๋อยาค
ทำไมเป็นสีเหลืองูอะ
แต่มันเป็นสีเหลืองป่ะโอเคป่ะเดี๋ยวแม่ไปส่ง เอาไปหมดไหม เก็บไว้อย่างเดิม <laughs> กลิ่นยาคูเลยเหรอคะข้าวหอม กลิ่นยาคูเลยเหรอ รสชาติลายาคูเลยไหม ยาคูเลย อ๋อ ยาคูออกนมเปรี้ยวนมเปรี้ยว เดี๋ยวนะรถมา ได้ โอเค ครูมาหรือยังเอ่ย ได้ยินเสียงหมาเห่า ยังใช่ปะ
หมาเห่านก
<laughs> หมาเห่านก ดีไซน์กับข้าวหอมบอกว่าอยากมาเร็วๆ เพราะว่าจะมาเล่นกับแมวครูนะทุกคน ครูเลี้ยงแมวนะ สองคนนี้ก็เลยแอบมาก่อนมาเล่นกับแมวครูจะมาขโมยแมวครูกลับบ้าน
ไม่ได้
<laughs> รถครู เปิดได้ไหม
เลย
โอเค ไปแม่รอที่รถนะ ตั้งใจเรียนนะ บ๊ายบาย